ดีดไหม
เราต้องหาไปหาหาทุเรียน อ่าโอเค
นี่นะครับก็เช็คเนื้อก็อ่าเช็คเสียงแบบนี้นะครับ
เขาเลี้ยงเลี้ยงมา เขารู้ว่า
เอานิ้ว
ไม่ใช่รู้ว่านะเขา
ดึงไว้นะครับ
เขามัน
แล้วก็หาเป้าหมายสมมติว่าจะดีดหนามนี้ใช่ไหมเราก็สาวหนามนี้ไว้
เขียวเลย หวานจริงๆอ่ะ
แล้วก็ดีดดูครับ
มันมัน
ดีดตรงที่ช่องมันรูโพงๆนะครับ
ท่าน
ระหว่างเม็ด
คนคน
นะครับที่มันรอยมีรอยแตกนะครับ
คนต่อหรือคนโยม จะเอากับเขา
เราก็ทำแบบนี้ นะครับ
แต่อย่ายุ่ง
ดีดแบบนี้อย่าเอาด้ามมีดตีนะครับ
เขาเอา ไปเราไปดึงเข้ามา
ถ้าเกิดมันเกิดไม่ตัดล่ะ
แล้วเรารีบหนาไปเขาว่าอีกทำลูกน้องเสีย
อ่า อย่างต้นแรกที่ผมขึ้นไปแล้วตัดไม่ได้ ถ้าเกิดเอาด้ามมีดไปเคาะนะครับ
อยู่อีก
หนามก็จะพังหรือเกิด
ไม่ใช่ว่ามันจะหมู
นิดเดียวนะครับ ถ้าเกิดฝนตกมาก็เกิดเชื้อราเกิดไฟท็อปได้ ก็ดีดเอาครับ ดีดหนาม ก็ไม่เสียหาย
ต่างคนต่างนั่นดีกว่า
นะครับ ก็อาศัยดีดเอานะครับ ดีดเอา ดีดแบบนี้ครับ ก็เอาใช้นิ้วดีดสาวไว้หนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็ดีด
รุ่นนั้นเนาะรุ่น
เราจะได้
น้อง
เสียงที่คุ้นเคยนะครับ
แต่รุ่นเดียวกันแต่ว่ามันจะน้อง
นี่ครับอย่าเอาด้ามมีดเคาะนะครับ ไม่ได้เอาด้ามมีดเคาะ
เขาอ่ะ